อัปเดตคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้นะคะ วันแรกในฝรั่งเศส น้องลิซ่าค่ะ เธอกลับมาโหน pole dance อีกแล้วนะคะ ยอมใจเธอจริงๆเลยค่ะ ขนาดบอกว่าเจ็บนะ แต่ว่าพอหายค่ะก็กลับมาเต้นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เฮ้อแต่ยังไงก็เป็นห่วงเธอมากๆเลยนะคะ ไม่อยากให้เธอหักโหมค่ะ เธอนั้นเต็มที่จริงๆ แล้วก็เต้นทีค่ะ แม่ๆนี่ก็กรี๊ดกันลั่นสนั่นฮอนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ ก็เรียกว่าโชว์เมื่อคืนนี้ค่ะ คือดีมากๆนะคะ มีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนลุคกันด้วยนิดนึง แล้วก็พี่ซูค่ะ ก็แอบเอาใจบลิงที่ปารีสด้วยเหมือนกันนะคะ เห็นเธอค่ะใส่เสื้อนะที่ด้านหลังค่ะ เขียนว่าฉันรักปารีสแบบนี้ด้วยค่ะ ในรอบ sound check แล้วก็น้องลิซ่าค่ะ ก็มีการใส่หมวกหูยาวๆนะ คล้ายๆกันกับหูน้องแมวอีกแล้วนะคะ ท่าทางเธอจะชอบสไตล์นี้เอามากๆเลยนะคะ ส่วนทางด้านเจนนี่กับโรเซ่ค่ะ เธอก็มาแบบเข้มๆ ในลุคของ Woman in Black ก็ Born Pink in Paris ค่ะ วันแรกเนี่ยก็สนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ ก็บลิงที่ไปรอด้านนอกนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูคอนเสิร์ตนะคะ คืออันนี้ก็คือแบบว่าเต้นเพลงลลิสาแบบพร้อมเพรียงกันไปเลยทีเดียว โดยที่ไม่ต้องซ้อมอะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็มารอดูคอนเสิร์ตในวันต่อไปนะ พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งรอบนะที่ปารีสค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าดีเจงูนี่เขาจะกลับไปทันหรือเปล่า เห็นล่าสุดเนี่ยมีมาโพสต์ภาพที่สนามบินนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ ว่าเจอป้ายโฆษณาเดนทิสเต้ของน้องลิซ่าอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าแกจะบินไปที่ไหนนะ ก็ลุ้นกันไปพร้อมๆกันแล้วกันค่ะคุณผู้ชม เผื่อว่าจะมีหวังนะถ้าเกิดแกกลับปารีสอะไรแบบนี้นะ อาจจะมีโมเมนต์ดีๆนะ มีไปขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตกับแบ็คพิงบ้างก็เป็นได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ แอดก็เอาเก็บตกโมเมนต์เมื่อคืนมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า